นะครับหนังสือด่วนนะครับ นะเรื่องอ้างอิงถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้ออกประกาศให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับนะแบ่งเขตและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นการทั่วไปครั้งแรก นะภายหลังจากประกาศนะใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ นะซึ่งข้าพเจ้านายเสวต วสุขในฐานะหัวหน้าทีมพลังประชารัฐ นะครับพัฒนาปทุมธานีซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐจังหวัดปทุมธานี นะเห็นด้วยกับการแบ่งเขต นะครับรูปแบบที่สองตามประกาศของคณะกรรมการเลือกตั้งในการเลือกตั้งแบ่งเขตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย นะครับ ต้องแบ่งพื้นที่ของเขตเลือกตั้งแต่ละเขตติดต่อกันและ นะครับต้องจัดให้มีจำนวน นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับวงเล็บตามข้อสามของการประกาศและนะไม่เกินร้อยละสิบของจำนวนเฉลี่ยของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หนึ่งในจังหวัดนั้นนะครับ นะตามข้อสามวงเล็บสองนะครับและไม่เห็นด้วยกับรูปแบบที่หนึ่งเพราะเป็นการแบ่งเขตเอื้อประโยชน์ นะให้กับสมาชิกเก่านะครับคือนายสุรพงษ์อึ้งอมรวิไล นะเพราะการแบ่งเขตข้าม นะครับพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาเพียงตำบลเดียวคือตำบลบางกะดี ซึ่ง นะครับมีจำนวนประชากรเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน ซึ่งทำให้เกิด นะครับการเลือกตั้งแบบไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเอื้อประโยชน์กับผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนะครับได้ประโยชน์เพราะนายกนายกเทศมนตรีตำบลบางกะดีนะครับคือนายธวัชชัยอึ้งอมรวิไลซึ่งเป็นพี่ชายของนะครับสสสุรพงษ์อึ้งอมรวิไล นะครับที่สามารถชี้นำในการเลือกตั้งได้สามเพราะ เป็นการแบ่งเขตแบบไม่ติดต่อนะครับการกับพื้นที่ทำให้ไม่เอื้อ นะครับอำนวยการต่อนะการการใช้สิทธิ์นะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาครับนะให้ทราบนะครับ
ข่าวมันออกทั่วประเทศไม่เห็นนะ
ใช่ไหมครับ นะ คือนายกเทศมนตรีบางกะดีเนี่ยก็คือพี่ชายของสสในในตรงนั้นด้วย นะเป็นการเอื้อโดยเฉพาะเลยผมมองดูแล้ว อย่างอื่นไม่มีปัญหา นะครับ
จะรวบรวมเสนอให้กกตได้พิจารณาต่อไป
ได้ได้นะครับ
ก็เป็นที่ทราบกันนะฮะว่ากกตได้ ประกาศ รูปแบบของการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับสามรูปแบบ ซึ่งก็ได้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันวันสุดท้ายของการ รับยื่น
โอเคได้
แบบแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่ง ก็จะมี พรรคการเมือง
เดี๋ยวผมทำทำเรื่อง
แล้วก็ประชาชนในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยครับ ก็มายื่นแบบแสดงความคิดเห็นก็มีหลากหลายนะครับทั้งรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สอง แล้วก็รูปแบบที่สามนะครับซึ่งกกตจังหวัด ปทุมธานีเนี่ยนะครับโดยผอ.กกตจังหวัดเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการ สรุปความคิดเห็นตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเสนอให้กกตพิจารณานะครับในการเลือก รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในสามรูปแบบเพื่อประกาศเป็นเขตเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับซึ่งในขั้นตอน ในชั้นนี้นะก็ถือว่าหมดหน้าที่ของของกกตจังหวัดนะเพราะว่าเราจะทำหน้าที่เรื่องของการ กำหนดรูปแบบของเขตเลือกตั้งนะครับซึ่ง ทางกฎหมายเนี่ย ระบุว่าไม่น้อยกว่าสามรูปแบบนะซึ่งเราก็ทำมา สามรูปแบบนะครับโดยการยึดในเรื่องของประชากรนะครับพื้นที่ติดต่อกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ การคมนาคมสะดวกนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็อยู่บนพื้นฐานของระเบียบกฎหมายที่ให้อำนาจหน้าที่ในการดำเนินการในส่วนนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้แล้วเนี่ยเมื่อเราส่ง ความคิดเห็น ของประชาชนนะครับพร้อมกับรูปแบบทั้งสามรูปแบบให้กกตพิจารณาเนี่ยนะครับกกตก็ใช้เวลาในการที่จะตรวจดูแล้วก็พิจารณา เลือก รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งใน